ตอนนี้ออกมุ่งหน้าไปที่ เงียบกันละ คันคูน้ำ เรามากับทหารข้างครับของข้างหลังครับโอ้โห ว่ามันใหญ่ไปอยู่เป็นอาทิตย์ ขนาดไปมือเดียวด้วยนี่ ไปครับเดี๋ยว ไว้เจอกันอยู่ตรงที่ ลานกลางเต็นท์เลยนะครับ บ๊ายบาย แต่ว่าจบจากมองนี้ไปก็บ่ยากแล้วล่ะ นี่จังได เนี่ยจังเสียช่วงล่างมึงจังไดมึงต้องหลบเด้เดี๋ยวกูสิบอก ไปมึงก็ลงมา มาเลย เอาล็อกนี่เอาล็อกนี่ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ มาเลยมาเลยย่ามาค่อยๆไหลลงมา หักซ้ายเนี่ยซ้ายนิดนึงพ่อ รอดอกกันนี่ว่าเราก็สิยากไง เดี๋ยวจะพ้นทหารเลย
การทางหุ่นบ่ได้บ่
ทางพุ่น กูอยากไปซื้อบุญแต่ว่ามันก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไหม แต่ว่า มันได้ลงมาแล้วไหม นี่ละนี่จังได ครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับตรงที่แคมป์แห่งใหม่ เดี๋ยวมาดู นี่ครับอุปกรณ์ แล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนครับ เราจะแคมป์ตรงนี้กันนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตกางเต็นท์แป๊บหนึ่งครับโอเค ไป ครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ กางเต็นท์แคมปิ้งมือแรงมือแรง <laughs> ผู้ใดว่างๆก็เรียนเชิญนะครับ สถานที่แห่งใหม่บ่ <laughs> ที่รับณหนองบัวลำภูนะครับผม บ่รับดอก ว่าบ่ แม่น บ่มีไผมาโซนนี้เด้มีแต่เขาไปโซนพุ่น นี่นะครับบรรยากาศ ตอน เย็นๆนะครับ โคตรได้จูเปิดเพลงแม่ คืนนี้ก็จะยาวๆครับเดี๋ยวเก็บรูปภาพสวยๆแล้วก็วิดีโองามๆมาฝาก โอเคครับเดี๋ยวแบตจะหมดครับ แบตมันไม่มีนี่ไม่มีไฟฟ้า แต่ตอนนั้นคือมีหลักเสาไฟอยู่อะ สวัสดีครับสวัสดีตอนประมาณ 5:30นะครับผมตอนนี้บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ เสร็จหมดแล้วครับเหลือ ทำอาหารปิ้งย่างกันนิดนึงครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ตอนประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เปิดมิติใหม่ครับแห่งการแคมป์ครับ ตอนนี้อยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับ มารอบสองครับรอบแรกไม่ได้นอน เป็นไงหำ เอาลูกออกให้น้ำเนี้ย
กำลังเอาอยู่
นี่ครับมีหอดช่างภาพ ได้รูปงามลงเพจอีกแล้วบาดนี้
ไม่หลุดไหลเลย
อะไรจะไปย่าน
เอาปืนมานำบ่เอาปืนมานำบ่เอาปืนมานำบ่
เอามา ปืนกับมี นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเก็บอินเสิร์ตมาให้ดูครับ ครับตอนนี้ ได้ไก่กับเนื้อครับจะหมักรวมกันแล้วก็ ไว้เป็นเสบียงตอนเย็นครับ นะครับไปหมักกันเลยครับ
ไฟดังไฟปะ
กาแฟอยู่นั่น
แก๊สเตา
นี่ต่อ นี่นะครับ
มึงว่ากูดังไฟติดสองเหรอ
ดังปกติกับบ่ได้เมียแล้ว ดังคิดว่าทหารน่ะ ทหารเรือวันนี้ผมมากับทหารเรือนะครับ ทหารเรือ เป็นเพื่อนผมสมัย เคยออกรบกันด้วยเนาะ
ออกรบแถวนี้แล้วเนี่ย
<laughs> นี่แหละออกรบแถวผมมาอยู่น่ะก็เลยมาย้อนอดีตแน่หน่อยนะ หมู่ผมมันจะเหยียบมันระเบิดแล้วล่ะครับตอนแรกนะผมก็เลยว่าหยุดอย่าเพิ่มเหยียบ ก็เลยมีกล่องขี้ข้อยอยู่ข้างนะ ก็เลยแกก็เลยไปเหยียบนั้นพอดีพอดี ห้าบ่นี่ แม่งเลยบ่ห้าวะ
มัดฮาคิ มัดฮาคิ เหี้ยมันโคตรเท่สัตว์แม่งชุบสายเขียวด้วยมึงดูดิ โคตรอร่อยกูบอกเลยโคตรอร่อยกูบอกเลย
นี่ครับ ไฟได้ที่แล้วเราก็จะมาย่าง ซีนย่างซีน นี่ขี่บ่
บ่ละ
นี่นะครับ ท้ายเรากูก็ท้ายเรา โอ้ย very good เสียบใหม่สิบ่ง่ายกว่าบ่วะ
เออ มันควรสิเสียบไหม ว่าไม่ต้องเสียบหรอก
เสียบเลย เราก็จะมาทำการเสียบไม้ก่อนนะครับ เสียบไปเลยเสียบรวด เสียบยังไงวะ นี่นะครับ ป้าบเขาให้ ไว้เขาจะมานั่งกินเบียร์ นี่นะครับ
แล้วก็ไปอินเสิร์ตภาพก่อน
เสียบเข้าไป เอาไม้ละ3ตอนก็ได้นะครับ เพื่อความพอดีครับ โอเคเลยครับ ที่ว่าอยู่อ่ะ นี่นะครับ ว้าว ย่างโดด จะได้นัวนัว เสียบลงไป นี่นะครับ ผมบอกเลยเมนูนี้ เด็ดแน่นอน ส่วน
อ๋อเอาไปก็พาเลยป่ะ
มีแนวขีบบ่ อันแนวขีบอย่าง
นี่
มันแม่ นี่ก็ปล่อยให้กูเลอะมือเนาะบักห่า ปาดบ่
มักท่านได้มักอยู่
มักแล้ว
มักเลยป่ะ
เราจะปาดออกก่อนนะครับเพราะว่ามัน ซีนใหญ่โพด นี่ ว้าแซ่บขนาดบอกเลยครับ คอหมูย่างแมคโครด้วยเนาะแม่นบ่ ตอนน้อยๆพอดีคำ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเมนูของเราวันนี้ นี่นะครับ ว้าว โคตรแจ่ม
ได้เหรอ
มีอันใหม่ทั้งอันบ่ใหม่เนาะ ยางอร่อยเหรอครับ ตอนนี้ใส่กระดูกแม่งเลย นี่ใส่กระดูกเนาะ เนาะ เมนูเราวันนี้นะครับ จัดจ้าน ขออนุญาตสังสรรค์แป๊บ ผู้ใดโทร
นั้นคิดดีๆอะไรบางอย่างมันขาดหายไป กูเหมือนไม่มีอากาศหายใจ พวกมึง
แบตเหลือ 5% อัดแม่งเบิดเลย
มึงก็ไปเริ่มใหม่แต่
ต่อไปจะเป็นการถ่ายด้วยโทรศัพท์นะครับผม ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ โอ้ย นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆ พระอาทิตย์ขึ้นพอดีครับทางนี้ ครับพระอาทิตย์ขึ้น อย่างหนาวครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ อพยพแล้วครับ อยู่แค่คืนเดียว หนาวมากเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ